สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ราตรีมาดามลาดพร้าวจะพาเพื่อนๆมาชมสวนแนวทางสำหรับท่านพี่ๆน้องๆที่รักการปลูกนะคะ นี่ก็จะเป็นสวนกะเพราขาวนะคะกำลังออกดอก ช่วยเวลาเราทานเนาะจะเป็นสมุนไพรช่วยกรดไหลย้อนมีไฟเบอร์ ขับไขมัน ที่ตกค้างนะคะสรรพคุณคับแน่นใน กะเพราขาวนี่นะคะ เพื่อนๆเรามาดูกัน
ต้นละ 20 บาท
แนวทางการปลูกวันนี้มาเที่ยว
โอ้ยมีไอ้นี่ปะ ไปเร็วๆไปนู่นไปนู่น
ชม งานเทศกาล
นั่นน่ะ ไอ้เป็นผักขมสีแดงด้วยพ่อผักหุมผักหุม
ของ สวนหลวงร .9 เนาะ เข้ามา
แต่ไปดูนี่นี่เดี๋ยวพอเรากลับมา
ด่านแรกก็เจอเลยค่ะคนรักปลูกเนาะมาเข้ามาดูกับพี่มาดามค่ะว่ามาดามชอบอะไรที่สุดเลยเราจะซื้อกลับบ้านค่ะ
ต้นละ 20 บาท 20 บาท นี่ผักขมสีแดง นี่เราไปไอ้ตัดยอด อุ้ย20 บาทค่ะพี่น้อง เอาไปแล้วก็เราก็ไปตัดยอดมันก็จะแตกเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมันจะ อุ้ยมีผักอีตู โอ้นู่นมีผัก
ทุกอย่าง 20 บาท
20 บาท
ทุกอย่าง
โหระพา
ทุกอย่าง
โหระพาด้วย โหระพาที่นี่ด้วย
โอเคเราไว้ที่นู่นได้ไหม
มีกะเพรา
เรา
เดี๋ยว ไว้นี่ ผู้คนเยอะอยู่นะ นี่มามีจะเอานี่ไปนี่เป็นผักขมสีแดง เดี๋ยวเราซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหมด
นี่ค่ะมาเจอของดีเข้าแล้วผักกระแยงค่ะการปลูกแนวทางของ พี่ที่นี่เนาะเขาจะปลูกเป็นร่องนะทำเป็นบ่อเหมือนเราปลูกบ่อเลี้ยงปลาดุกแต่นี้จะตื้นหน่อยนะคะน้ำก็ลึกประมาณสัก4 นิ้ว 5 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้วนี่เองเขาก็จะเอาดินโคลนเลนๆลงไปนะคะแปลงเนี้ยประมาณสัก3 เมตรนะคะพี่มาดามมองเห็นว่ามันเป็นเหมือน ไม้ประดับได้ด้วย ผักสีเขียวออกซิเจน เป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะกินได้ด้วยมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรเยอะมากในผักกระแยง นี่ค่ะพี่มาดามชอบมากอยากจะประยุกต์ แนวทางอันนี้ไปปลูกไว้ที่บ้านจังค่ะนี่ค่ะ เขาก็ปลูกไม่ได้กลางแจ้งนะคะถัดไปก็คือเป็นต้นมะม่วงและผนังบ้านนั่นเอง นะคะเพื่อนๆผัก กระแยงของเราก็ คนภาคอีสานนะคะ ก็ใส่ได้ทุกเมนูนะคะ หลากหลายเนี่ยค่ะตำแหน่งของเขา เป็น น่าสนใจแนวทางมากนะคะ เวลาเขาออกดอกก็จะเป็นสีม่วง สวยงามเป็นไม้ประดับ ที่เป็นสมุนไพร ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราปลูกไว้ใน แนวทางในบ้านของเรา มีประโยชน์ด้วยทานได้ด้วยเป็นสมุนไพรด้วยนะคะเพื่อนๆ พี่มาดามชอบนะคะแนวทางนี้ นี่น้ำก็แฉะแฉะเอาโคนมาลงหน่อยเนาะ ใครชอบก็ สนใจแนวทางในบ้านรั้วบ้านของเราก็ทำได้นะคะ พี่มาดามมาดูแนวทาง นี่ก็จะเป็นผักโหระพา ก็ส่วนมากก็จะเป็นออกฤทธิ์ทางด้าน ช่วยขับ แก๊สเนาะในช่องท้องท่านที่เป็นกรดไหลย้อนมีไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น บาเล่ผักบาเล่ สายพันธุ์เดียวกันจะกับกะหล่ำหัวของเราแต่ที่นี่ไม่เป็นหัวนะคะ ก็จะพบเห็นบ่อยในสถาน ท่องเที่ยวเนาะพี่มาดามไป ทางภาคเหนือ ดอยอินทนนท์หรือตามรีสอร์ทห้องพักของเราก็จะ ประดับ ทำผักสวยงามทานได้เหมือนกันค่ะแต่ก็จะแข็งๆค่ะตรงนี้ไม่ได้ใช่ที่กลางแจ้งนะคะก็จะทำ ปลูก ไม่แดดมากใต้ต้นไม้ลำไรเนาะ แนวทางดีมากค่ะสำหรับท่านที่ชอบรักการปลูกนะคะเพื่อนๆเนี่ยเราปลูกในหน้าบ้านของเราทำไม้ประดับได้ด้วยนะคะ มีสีม่วงแล้วก็สีเขียวทานได้ด้วยนะคะแต่มันจะแข็งๆหน่อย โอ้ตรงนี้ยังผ่านไม่ได้เลยค่ะเป็นพริก หลายๆสายพันธุ์ค่ะตัวนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงหรือพริกประดับนะคะแต่ทุกชนิด เผ็ดพะยาค่ะ นี่น่ารักน่ารักสีม่วงกระจุ้มกระจิ้มพี่มาดามก็จะผ่านไปไม่ได้แน่นอน เพราะว่าพี่มาดามรักการปลูก ผักนั่นเองนี่ดกอยู่นะคะเวลาเราปลูกแต่ไม่ดกมากนี่ตัวนี้ก็คือพริกเชอรี่นะคะเพื่อนๆพี่มาดามชอบมากค่ะนี่เนี่ยมีลูกด้วย พริกเขาเรียกพริกเชอรี่หรือพริกแอปเปิลไม่รู้นะคะ พี่มาดามก็จะไม่รู้มากเท่าไหร่แต่เห็นแล้วไม่ได้ค่ะ ต้องชะแรปเข้ามาดูข้อมูลซะหน่อย แต่เขาขายนะคะ ขายไม่รู้เจ้าคนขายก็ไปไหน ขอชื่นชมหน่อยค่ะ ใส่กระถางเราก็เคลื่อนย้ายได้นะ
เหมือนบาเล่เลย จะใช่ผักบาเล่ก็ไม่ใช่ จะใช่ผักเคลก็ไม่ใช่
มันกินได้ไหมครับ
ก็กินได้มันเหมือนคะน้านะคะแต่ส่วนมากเขาจะเอาทำเป็นไม้ประดับ
อ๋อครับ จะสวยกว่า
จะสวยกินได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราเด็ดยอดมันก็แตก
กินกับสลัดเนี่ย
กิ่งค่ะ แตกกิ่ง สลัดมันจะแข็งก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่คนชอบ
อันนี้จะเป็นบาเล่เหมือนกะหล่ำอ่ะ แต่มันไม่ใช่
แต่งจานสวย
อาจจะสวย
แล้วก็ตัดแต่กิ่ง
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นข้าวต้นข้าวหลายสายพันธุ์ที่ทางเจ้าหน้าที่ที่นี่ทดลองปลูกนะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ ปลูกไว้ได้สวยงามมากเขียวขจีมาก
อือฮึ อือฮึ
ก็จะมีน้ำมีร่องเป็นแบ่งสรรปันส่วนเป็นสายพันธุ์นะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ คลิปต่อไปพี่มาดามจะทำคลิปเกี่ยวกับพันธุ์สายพันธุ์ต้นไม้นานาชนิดดอกไม้ประดับหลายๆอย่างที่เราสามารถซื้อไปปลูกในบ้านของเราได้ด้วยนะคะ กับงานเทศกาลสวนหลวงร9ที่นี่มีทุกอย่างเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า กับต้นไม้ ที่เราสรรหานะคะ
มาเลย มามีรับอยู่มาลงมา เอาแขวรถมานี่ละมึง <laughs> ลุกขึ้น
Thank you for watching my video. Eat lots of vegetables.